สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่กับผมนายนะครับวันนี้ก็อยู่ นี้ผมก็มีโปรแกรมมาแนะนำให้ท่านผู้ชมนะครับซึ่งนี้ครับโปรแกรมนี้คือโปรแกรมเปลี่ยนเสียงนะครับซึ่งมันจะทำให้เราเปลี่ยนเสียงได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาทดลองให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะเอานะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็ต้องปึ๊บ เอาไม่เดี๋ยวจะมาทดเดี๋ยวผมจะมาเลยครับ แค่คุณกดตรงนี้ครับปึ๊บ สวัสดีครับแค่ก็ พูดอะไรก็ได้ครับแล้วก็ไปกดตรงนี้ ปึ๊บอันนี้ผมยังทำไม่ได้นะครับ นี่ผมอัดวิดีโอไว้อยู่ครับ เนี่ยดูแล้วก็จะดูครับจะมีเสียงอะไรบ้าง จะมีเสียงปกติฮีเลียมแล้วก็จะเป็นเสียงแบบ ลูกโป่งตก อันนี้ก็เป็นหุ่นยนต์ อันนี้ก็เป็นหุ่นยนต์ขนาดใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นถ้ำ เสียงลึกกับหลัง นี่ก็น่าจะเป็นสัตว์ประหลาดปึ๊บ สิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก หุ่นยนต์ โทรศัพท์กังวลใจ ต่างดาว วิหาร หุ่นยนต์ไซบอร์ก นี่ก็จะเป็นหุ่นยนต์อันนี้ก็จะเป็น robot นี่ก็จะเป็นเมา อันนี้ก็จะเป็นยักษ์ นี่ก็จะเป็นกระรอก นี่ด้านมืด แกรเคนยอน ซอมบี้ เด็ก ใต้น้ำ เป็ด แบตเตอรี่ต่ำ หดตัว มารโทรโขพัดลม มนุษย์ต่างดาว นี่ผู้ร้ายแกะความตาย นี่มรเทศ นี่มีโทรศัพท์ มีกังวลใจด้วย โอเค เอาละครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะคะ แล้วจากคลิปหน้าก็สามารถติดตามได้เลยนะครับ ซึ่งต้องขอโทษนะครับที่ผมไม่ได้ทดลองให้ดูแต่ท่านผู้ชมก็สามารถเอาไปดูกันได้นะครับ ที่ผมทำไม่ได้ก็เพราะผมอัดวิดีโออยู่ครับ มันถ้าอัดวิดีโอปุ๊บมันจะไม่ได้ยินเสียงที่พูดเลยครับ โอเค อันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ